สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปสั้นๆ วันนี้นะครับจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมเราเล่น machine บางเครื่องแล้วไม่โดนโดนบ้างไม่โดนบ้างเครื่องนี้โดนยิมนี้โดนยิมนั้นไม่โดน อันนี้หลักคิดง่ายๆเลยนะครับ จริงๆ การเล่น weight เล่นฟิตเนสเนี่ยมันคือการเล่นมุมเล่นองศานะครับที่เครื่องทำกับตัวเรา ฉะนั้นนะครับถ้าเครื่องเนี่ยเขาส่วนใหญ่เครื่องจะเป็นพวก fix machine นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเช่นเคเบิลเนาะเคเบิลมันก็จะอาจจะว่าหมุนกวาดตามองศากล้ามเนื้อของเราได้ แต่ถ้าเป็น Fixed Machine พวกนี้เนี่ยหรือว่าจะพวก Plate Load มุมเขาจะกำหนดอยู่แล้ว ฉะนั้นนะครับหลักอีกอย่างง่ายๆที่อยากให้จำเลยก็คือ ถ้าเครื่องมันเล่นไม่โดนนะครับเราไม่ต้องปรับเครื่องนะครับ เครื่องมันปรับไม่ได้นะครับ เราปรับที่ตัวเราอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เครื่องนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเล่น Wide Chest Machine จับอย่างนี้เนาะแล้วก็ดันอกเข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมเล่นเครื่องนี้นะครับ ผมก็ปรับเนี่ยปรับเบาะทั้งขึ้นทั้งลงอะไรแล้วสุดท้ายแล้วก็ยังไม่โดนนะครับ ผมเลยต้องปรับตัวเองนะฮะปรับตัวเองยังไงนะครับ ถ้าผมนั่งสุดตามเบาะตามเครื่องเลยนะครับ จับอย่างนี้ ผมรู้สึกว่ามันโดนไหล่เยอะนะครับ โดนไหล่เยอะมาก แล้วก็โฟกัสไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับไม่ใช่ชุดกล้ามเนื้อตามที่เจ้าตัวเครื่องเนี่ยเขาออกแบบไว้ อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องสรีระด้วยนะครับสรีระเพื่อนๆแต่ละคนไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเครื่องทุกชนิด ผมก็เลยปรับอย่างนี้ ผมก็เลยต้องปรับอยากให้พี่ช่างกล้องมาดูตรงนี้นิดนึง มาดูที่มือนะครับ ถ้าผมจับตามเครื่องอย่างนี้เลย จับอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่โดนนะครับ อาจจะเป็นเนื่องจากว่าแขนผมมันยาวประมาณนี้ประมาณนี้ มันไม่โดน ผมเลยต้องจับ นิ้วโป้งทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เล่น มันจะยืดกล้ามเนื้อของผมได้ ดีกว่า กรณีเนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าผมลองแล้วต้องปรับอย่างนี้นะครับ ส่วนเบาะก็เช่นกัน ผมก็นั่งชิดไม่ได้ ผมก็ต้องเถิบสะโพกของผมเนี่ยมา ข้างหน้านิดนึงเพื่อให้มุมเนี่ยมันเอียงลงนะครับ จากที่เล่นเมื่อกี้ไม่โดนผมก็เลยปรับฟอร์มมาเป็น อาจจะต้องเถิบก้นมาข้างหน้านิดนึง จับกว้างอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ลองเล่นดูใหม่ โอ้โห อันนี้ยังไม่ทันเล่นเลยนะครับ ตึงแล้ว ลองเล่นดู อันนี้เต็มๆเลยนะครับ feel โดนเต็มๆเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ง่ายมากเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง อันนี้ผม set up ไว้เรียบร้อยแล้ว คือเบาะเนี่ยมันปรับได้สุดเท่านี้นะครับ แต่พอดีว่าตัวผมอ่ะมันสูงกว่านะครับ สูงกว่าตามที่เบาะต้องการ ผมก็เลยแค่หยิบนำเพจนะครับ มาวางแล้วก็เล่น ก็คือก็ได้มุมตามที่ ตัวผมต้องการแล้วนะครับ คลิปนี้เลยก็คือท่านจะบอกหลักคิดเลยนะครับ ว่าบางทีเราไม่ต้องปรับเครื่องนะครับ เราปรับตัวเอง เราจะได้แบบว่า ไปเล่นเครื่องที่ยิมไหนฟิตเนสไหนนะครับ ก็สามารถเล่นโดนทุกเครื่อง หรือจริงๆ ถ้าเกิดเราปรับมุม เพิ่มขึ้นอีกเนี่ย กล้ามเนื้อมันก็จะโดนไม่เหมือนกันละเราจะใช้เครื่องเดียวกันแต่ว่าปรับไม่เหมือนกันเนี่ยเล่นได้กล้ามเนื้อหลายมุมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ให้ไปลองคิดลองมองเครื่องใหม่ๆพวกนี้ดูนะครับจะได้เล่นให้โดนกันไม่มีปัญหานะครับจะได้ไม่เจ็บด้วยเพราะบางมุมที่ Fix Machine พวกนี้ออกแบบมามันอาจจะไม่เหมาะกับเราฉะนั้นลองปรับตัวเพื่อนๆดูนะครับว่าโอเคไหมเล่นงี้โดนไหมเพื่อพัฒนาการที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บด้วยครับ